เฮ้ยไม้อีกตัวอยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีเลย เฮ้ยนี่ไง
เอาละครับเดี๋ยวมาดูเกมครึ่งแรกครับกะเพราไก่เสื้อเขียวครับพบน้องแป้งฝุ่นเสื้อสีแดง เรามาถึงก็ดีดดีดดีดปุ๊บเรียบร้อยครับมา โบวี่ นักเตะ ที่บอกว่าเล่นดีครับถ้ามีแรง ออกไปทางด้านซ้ายครับ เข้ากลางกะเพราไก่ตอนนี้เล่นไปเล่นมา ผลงานในดูตารางคะแนนก็มีโอกาสลุ้นติด1 ใน 4เหมือนกันนะฮะ แต่กะเพราไก่วันนี้ขาดตัวผู้เล่น พอสมควรครับทางด้านของกะเพราไก่นี่ โปรดิวเซอร์ในแดนกลางสองคนวันนี้ไม่มานะฮะอีกคนหนึ่งนี่ถ่ายกล้องวิดีโออยู่ด้านบนนะอีกคนหนึ่งถ่ายกล้องนิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ ยิงอยู่ดิโอ้ย ผู้รักษาประตูนี้ ไหวไหมฮะ มีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วครับห้าวไง นั่งอยู่เฉยเมื่อกี้ก็จบแล้วครับห้าวครับห้าว นี่อาการห้าวโดยเฉพาะครับ เรียบร้อยเลยครับ ทีมมา2-2ครับเตมา ก็ยิงเข้าไปโอ้โห หลุดข้ามการออกไปฮะตัวนี้ บอลไหลเข้าทางด้านซ้ายครับกะเพราไก่ออกมาทางขวาครับแบงกี้ บอส ค่อยๆเซตอยู่ครับบอลออกทางขวาอีกทีนึงครับแบงค์ให้ออกกลางที่แซมมี่แซมมี่นี่มีตำแหน่งใหม่แล้วครับตอนนี้ อ้าวแต่เข้ากลางยังได้อยู่ครับโอ้ยวันนี้ดูจับบอลขาดขาดหลุดหลุดครับ แซมล็อกไปหนึ่งแซมดีเข้ากลางพี่จ้าซ้ายโอ้โห นี่ครับเป็นการยิงครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะฮะลูกนี้ แมนเปิดมาปกป้องได้สกินต่อโอ้โหไม่รู้ครับจังหวะนี้ ไก่ ออกไปทางขวาครับ น้องแป้งฝุ่นวันนี้ ดูเล่นก็ไม่ค่อยมีกันครับ พอๆกันครับวันนี้นี่ยัดเข้ามากลางบอสจับได้ครับทิ้งออกไป ไก่ เล่นออกไปทางด้านขวาดูเลยฮะ ยัดเข้ากลางไม่ดีแต่ยังเก็บได้ครับชม ชิปข้ามมาจังหวะนี้ออฟเก็บบอลได้ไหมไม่ยากครับเจ้าสองมาแล้วครับออฟจังหวะนี้ออฟหลุดเอ้าวิโหมีเบอร์ครับโอ้โหแล้วบอสโดนใบเหลืองไปเลยครับจังหวะนี้โอ้โห รักกันขนาดนี้ครับกอดเอาไปกอดที่บ้านด้วยเลยนะฮะ
โอ้โหแทบจะเอาเสื้อพี่ออฟกลับไปด้วยครับจากนั้น
ครับผม
บอลครับเจ้าตัวนี้ยอมรับครับว่าฟาวล์จริงครับ
ไปเปิดห้องแล้วก็ไปนอนกอดกันสองคนเลยนะฮะ
ไม่ขนาดนั้นครับคุณเจครับ <laughs> แต่ก็รักกันเกินไปครับ
โอ้แม่กอดขนาดนี้เอาละครับฟรีคิกฮะ เอาเลยดูหูนี่
โอ้โหมีทางด้านพี่ไก่ท่านเนมาครับดูครับเท้าเสเอวทั้งคู่ครับ3คนโดยไม่ได้นัดหมาย
พี่หมูนะฮะ หมูกับไก่หมูกับไก่หมูยิงครับโอ้โห เอ้าโอ้โหนี่ skill ไหนฮะมา ยิงตอกส้นบางๆครับ โอ้นี่อยู่ได้ทั้งคืนเลยนะฮะบางๆอย่างนี้นี่
อะไรครับบางๆไม่ใช่เหล้าครับผมจะได้คืน
ปกป้อง เปิดมาแบ็กกี้ ชิปโอ้โห แบ็กกี้ยังแก้ไขได้ครับมาที่เจ้าบอส ยัดเข้ามาโบวี่ให้ปกป้องปกป้องกลับที่โบ เจ้าโบมีแย่จุงเบยออกทางขวามาพี่กิจจาเจอจังหวะนี้โอ้โห นี่ครับ ปืนใหญ่แห่งมิดฟิลด์ครับนี่จ้า ยัดมาวันนี้ไม่ดีครับธงดับได้ไปแล้วครับเตมา3-1 3-2วันนี้ไล่ตัวเทิร์นขวาจับแล้ว โอ้โหไม่ได้ยิงครับจะยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงเอาแหวกมาปั๊มบอลกันจังหวะนี้ยังได้ครับแซมไปแล้วแซมบี้เมซูโนแซมยังอยู่แล้วคืนกลับไปปกป้องเสียบอล ยิง โอ้โหเยอะดีกว่ายิงนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับทางเสาสองไปนิดเดียว โอ้โหเกือบไปครับแม่
โอ้ได้ลุ้นจากเนย์มาร์ครับจังหวะนี้ปกป้องนี่ไปเล่นยากครับเจอเนย์มาร์ฉกแล้วยิงครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบ
2-3 จังหวะติดๆเลยครับตอนนี้ทางด้านของน้องแม่ฝุ่นครับทำได้ค่อนข้างดีกว่าฮะ
ใช่ครับ
ผ่านไปประมาณ35 นาทีครับ
5 นาทีก็พอครับคุณเจ
ไก่ให้ไปที่ออกครับศูนย์หน้าร่างใหญ่ครับตัวเก็บบอลให้ในกามาไม่ดีไก่ เสียบอลโอ้โหแต่ยังแยกมาได้ครับเอาเลยครับจังหวะที่โทปัดโอ้โห เข้าคานออกไป ไม่ว่ายิงยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับตอนนี้นี่เข้าคานออกไป
กะเพราไก่นี่ยังสร้างเกมของตัวเองไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เลยครับ เซตบอลยังไม่ค่อยไปด้านหน้าเท่าไหร่ครับ มาที่วิกิจาตัวนี้เขาเข้ามาแล้วจะโอ้โห จาริยังครับสกอร์แรกยังไม่มาครับโอ้โห แม่ยิงโยนนี้เต็มข้อเหลือเกินครับแต่ทันทีครับผู้รักษาประตูที่เหนียวหนึบประจำสนามมิดฟิลด์คนหนึ่งครับ เจ้าแมน ปกป้องยิงด้วยซ้ายด้วยนี้ก็ข้ามผ่าน
เริ่มมีสวนมาบ้างเหมือนกันครับมิดเป็นหน้ากะเพราไก่ครับ
เถียงครับเถียง มีเถียงบ้างเล็กน้อยครับ พอเป็นกระสาย บอลเล่นมาทางขวาครับ ยัดออกไปอีกทีหนึ่งจับบอลอย่างได้อยู่ฮะถือกลับบ้าน อ้าว ได้ไหมจังหวะนี้โบวี่ช้าไปหน่อยครับโอ้โหยังจิ้มทิ้งออกมาได้ครับเป็นลูกทุ่มครับของด้านน้องแป้งฝุ่นไม่ใช่กะเพราไก่ ครับสนเลยครับตอนนี้ บอลทางซ้ายปกป้อง ชิปมาแซมมี่แซมมี่แซมมี่ไก่ด้วยซ้ายหรือเปล่าโอ้โหยังติดครับในจังหวะนี้เตะมุม เตะมุมก็ชิปมาพี่จาจับบอลลง ทิ้งเข้าขวา แบ็ค เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห ยิงกดแสกหน้าครับสามเหลี่ยมมุมฉากครับโอ้โหนี่ครับแบงค์ ตีระเบิดครับ โอ้โห จับแล้วยิงโอ้โห
โอ้โหยิงลูกนี้
บอลเหลือเกินนะครับ
แสกหน้าเข้าไปเลยครับโอ้โหยิงได้แรงดีจริงๆครับเจ้าแบงค์
โอ้โห หนักมากครับที่หยอกมาสักครู่แมนบอกไม่ไหวครับ โบ ให้มาแบงค์ที แบงค์ ถือกลับไปตั้งใหม่ครับ ชิปมาพิจาสวยเลยครับจับมาลง แล้วก็ขวาเจ้าที่โดนสกัดครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ก็พอไก่ โอ้โห บอลเล่นทางขวาครับยัง1-0ครับเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาทีแล้วนะครับน้องฝุ่นบอกว่ายังมีโอกาสครับ วันนี้นี่ทำได้ค่อนข้างดีด้วยครับชิปมาวันนี้ออฟคืนธง ถงยิงด้วยซ้ายโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าการเล่นของแป้งฝุ่นนี่คือจะมาที่ด้านออฟครับศูนย์หน้าตัวเก่งครับทิ้งบอลครับ ทางบอลลงมาครับเราต้องมีตัวเติมมาครับไวๆหน่อยครับ ไม่งั้นได้ช้าปุ๊บนี่คือจะหมดโอกาสยิงครับ ให้มามอส เซเกียวรามอสผมบอก ดูครับค่อยๆเซตครับตอนนี้ ให้ทางซ้ายที่ปกป้องล็อกตัวนี้โดนสกัดครับได้ลูกทุ่มเค พิจาไม่ผ่านแล้วสวนแล้วครับเนมาตัวผิวมีความไวช่วยซ้ายหรือเปล่าวันนี้โอ้โห ซุปเปอร์ตาร์ครับสะดุ้งเซฟ ยังคงใช้สรีระอันเตี้ยครับ ผมรับบอลทันครับ เซอร์กิโอ รามอสออกทางขวาครับ แบงค์แตะให้พี่จาไม่รู้กันครับจังหวะนี้ไม่ดี รู้ทุกครับไก่ ถูกกลางมาสวยเลยครับตัวนี้มาเล่นไม่ได้ครับแล้วปล่อยบอลให้ซุปเปอร์ตาร์ครับโอ้โหดูครับถอยหลังระวังเส้นกระตุกด้วยครับ แบงค์ หลอกหนึ่งทีสวยเลยครับแบงกี้ให้มาโบวี่ จะเสียบอลลนลุมสามไอ้เกากลางไม่ดีครับโอ้โหเสียบอลไปแล้ว ให้มา ไก่ไปไก่ไปไม่ใช่ครับไม่ใช่ไก่ออฟบอกยิงดีกว่าครับโอ้โห ไม่ดีครับตัวนี้ หลุดออกไป วันนี้น้องแม่คุณทยอยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเครื่องกันกายด่วนเลยครับเครื่องตรงนี้มี8คนครับ มาเล่นทางซ้ายครับปกป้อง แซม มาที่แบงค์อีกทีนึงครับ ให้มาที่วิกิจา มาจับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้หลุดออกไป ไอ้ทุ่มมาจังหวะนี้แล้ว ขึ้นมา ไหลต่อออฟได้ตรงกลางอยากได้อยู่ครับเนย์มาร์ยิงจังหวะนี้ฉลับตัวเองออกไป โอ้โห มาโดนตัวเองออกไปครับจังหวะง้างเท้ายิง เอาไก่ไม่ได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ที่จะทำบอลลาดไปครับตั้งแต่มาครับแมนออกทางขวาไปเลยบอลไวมากครับตอนนี้10 นาทีครับ น้องแป้งฝุ่นให้มาออฟคืนกลับโอ้โหไม่ดีครับโดนปกป้องนี้ดักไว้ได้เปิดมาพี่กิจจาเอาบอลลงได้แล้วพี่กิจจาจริงครับโอ้โหวันนี้นี่ยิงอย่างเดียวครับพี่จา อยู่ตรงนู้นเก็บบอลให้หน่อยครับฟุก Thank you ถูกครับแฝง ถูกมาแซมครับ ล้มตัววันเล่นวันนี้ไม่ดีแมนครับสวนกลับแล้วจังหวะนี้สุดยอดบอสดักได้แซมให้มาแบง แล้วเตะตีหนักโอ้โห หนักจริงๆครับจังหวะนี้ โอ้โหเอาแล้วสวนมาทางขวา ครับหมู มาทง ยิง ติดบอสครับตัวนี้ดักไม่ได้ โอ้โห ไอ้ลูกเตะมุมเลยครับจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวอีกคนนึงหรือเปล่าครับโอ้โหแต่เหมือนมีอาการบาดเจ็บ พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม ลงมาแล้วครับพี่หนุ่ม ถูกขึ้นมา ไก่ชิปมาทางซ้าย ลากเข้าไปยิงโอ้โหตาเต็มยิงดีเปล่า เด้าลงล็อกเข้ามา ไก่ จับบูดล็อกมันจะขึ้นไอ้โอ้โหยิงข้ามคาน อะไรจะลุ้นอะไรกันขนาดนั้นครับเตะมูวิธีนึงฮะ โอ้โห สนุกไม่แพ้คู่แรกเลยครับคู่ที่สองประจำวันนี้ น้องแบงค์ฝุ่นเจอกับกะเพราไก่ไข่ดาวโอ้โห ตั้งชื่อทีมได้อร่อยหิวข้าวมากครับจังหวะนี้เอาแล้วเอาตกแล้วต้องเอาตกอีกทีโอ้โหชาร์จประตูครับจังหวะนี้ ไปดูสรีระประตูผมเลยครับแม่สูงโป่งครับโอ้โห เจ้าตาบอยสเกาครับ เปิดยาว เอาแล้วเจ้าปีโลโล เอาแมนโอ้โห เกือบลั่นครับนะ เอาจ่ายไม่ดีปี จังหวะนี้โดนแขนครับมา ออกไปโดนแขนเล็กน้อยครับโอ้โหจังหวะปั๊มบอลกัน มีคิกครับตรงไหนอันตรายทุกจุดครับเจ้าแบ็กนี่หนักและหน่วงครับตัวนี้ แล้วหายไปเลยครับโอ้โห นั่นแหละครับ โอ้โห มีทีเด็ดตรงนี้ครับกะเพราไก่ไข่ดาว เพิ่มข้าวได้5 บาทครับแม่ค้าโอ้โห ยิงใส่ก้อยครับโอ้โห
ลูกอ้อมกำแพงเสียบเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้
หมดสิทธิ์ครับแม่อัดไปหนึ่งลูกครับพี่โอ้โห
โอ้โห
เซฟยังไงครับ
วันนี้ต้องบอกว่ามีประตูสวยหลายคู่ครับคู่แรกนี่ก็สวยครับคู่ที่สองมานี่ก็สวยจริงๆครับเมื่อสักครู่ครับ
เดี๋ยวแผนกตัดต่อของเราอยู่ในรถ OB นะครับตอนนี้ทำงานหนักเลยครับ เอาการตัดต่ออยู่ครับ พี่หนุ่ม ฉีไปพี่จ้าเซนปีดโอ้โหแล้วยังไม่ออกมันยังไม่ออกครับจริงโอ้โห นี่เคยย้อนกลับไป10 ปี 20 ปีนี่อย่างเฟี้ยวเลยครับพี่จ่านี่ ปีโบกคืนมาได้ครับปกป้องให้มาแบงกี้ช้าไปหรือเปล่าโอ้โห เป็นน้องแป้งฝุ่นได้ทุ่มครับ หมู คืนกลับบ้าน ไก่ให้มาตรงกลางครับเจ็บเช็คกลับไปเอาบอลอยู่ไหนโอ้โหยังมุดกลับคืนมาได้ครับ ต้องจริงครับ ตรงชิปมาจังหวะนี้โอ้โหเป็นแบงค์ครับดักไว้ได้ พูดอีกทีนะพี่หมู ไก่ จะมา คืนกลับไปครับมาเล่นกันใหม่ครับที่แดนหลัง ดูครับค่อยๆเซตครับตอนนี้ โอ้โหเกมสนุกมากครับคู่นี้นี่ กลับไปครับแล้วโอ้โห ไม่ดีครับ หนุ่มพี่หนุ่มกระชัย คือกลับไป แบงกี้ บอสเซอร์เกียวรามอสให้มาพี่หนุ่มโล่งๆเลยครับจริงครับโอ้โหประตูอยู่ไหน โอ้ขยับประตูครับ สงสัยนี่มาครึ่งกลมแล้วนะฮะ นะฮะสาวดีเซครับตอนนี้ล่ะสกอร์นำอยู่2-0ครับกะเพราไก่ ส่ง หยิบมาให้พี่ไก่วันนี้ไม่ดีพี่จา โอ้เซฟด้วยแมนเอาเซฟโอ้โห เดี๋ยวหนึ่งเหมือนเดิมครับแมน ไม่สุดๆจริงๆไม่กินยากหน่อยครับ นี่เหนียวมากครับให้มากลางธง ธงออกทางซ้าย ธงยังได้อยู่ครับ ธงไปต่อไม่มีเพื่อนมาต่อจังหวะนี้ตรงกลางตบเปิดไปโตโอ้โห เซตจังหวะนี้สวยงามเลยครับ จังหวะเซตบอลขึ้นมาใช้ได้ครับ บอส พี่จาอีกแล้วครับโหดีพี่จาได้บอลแล้วไปทางริมเส้นออกไปแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ ออกทางขวาครับ คืนกลับไปไก่ชิปมา อ้าวแบงค์ไม่เข้าไปโดนครับจังหวะนี้หมายเลข 7ยังแก้ไขได้ครับ เตะทีออกมาก็หมูไม่ถึงครับ บอส ชิปมาอ้าวจะให้ไม่ดีครับว่านี้ไม่รู้กัน โอ้โหจังหวะนี้แล้วโอ้โหย้อนกลับมาครับจังหวะนี้ยกขาสูงครับบอส ตัวเหลืองติดตัวด้วยครับต้องระวังครับ
จังหวะการเข้าต้องระวังกว่านี้ครับบอสครับโอ้โห
คิกตรงนี้มาได้กลับมาทั้งลูกนี้ฮะครึ่งหลังมันเลยครับนาทีเศษ เอาละครับ ลูกสูตรฉีดยาโอ้โห ดับคิวได้แล้วไม่ดีตัวนี้ได้ยิงแป้โอ้โห หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับโอ้โห เพราะว่าฝุ่นต้องคมกว่านี้ครับว่า โอกาสพวกเขามีครับแต่ยิงหลุดกรอบทั้งส่วนใหญ่ครับว่า แบงค์ทางใหม่ครับบอสมาที่ปกป้อง ปีโดนจิ้มทิ้งยังได้ครับหนุ่มกัญชัย ให้มาปกป้องจังหวะแรกครับโอ้โหโดนกระแทกข้างหลังครับฟรีคิกครับ จะเปลี่ยนบ้างครับเป็นพี่หนุ่มครับ จะขอลองครับช่วงท้ายครึ่งแรกครับ พี่หนุ่มเล็งขยับยิงเอ้าก็โอ้โห ลอยกำแพงไปครับแต่ไม่ตรงกรอบครับ หลุดออกไปนิดเดียวฮะ ถึงเวลาบาดเจ็บวินาทีเดียวครับครึ่งแรก เตะสั้นมาครับไก่ ออกทางขวา หมูไปแล้วครับหมูเนมา ออฟคงชีจา แล้วคีกิจาเก็บได้ แบงค์ให้มาวิจาดีดอมาปีปล่อยครับให้ได้ปกป้องทางซ้ายปกป้องขึ้นมาเองปกป้องโดนกระแทกจากข้างหลังครับโอ้โห ดีมือครับ กระแทกจากข้างหลังแล้วด้วยนี่ โอ้โหเอาแล้วครับฟรีคิกครับพี่จาบอกเดี๋ยวดูมั่งครับเดี๋ยวดูมั่ง ฟรีคิกครับ พี่จาจะขอลองใส่ถุงเท้าคนละข้างด้วยนะฮะไม่ต้องห่วงครับความเก่าแน่นอนครับ โอ้โหยังไงฮะ พี่ตา ยิงจังหวะนี้ครับ ยิงไปครับทุ่มฮะ ทุ่มมาเอาโต้ไว้ปิดเอาเป็นปกป้องครับจริงแล้วจะสวนครับพี่หมูพี่หมู หมูยังไงหมูยังไปได้ หมูโดดจิ้มทิ้งออกไป ได้ทุ่มครับทางด้านของน้องแป้งฝุ่น ทุ่มมากลางหมูโดดจิ้มทิ้งออกไปพี่ไก่ครับไม่ให้ออกนะครับช่วงท้ายๆก็ต้องลุยแล้วฮะทดเจ็บท้ายๆแล้วล็อกหนึ่งที ไปได้ไหมจ่ายติด ยังได้อยู่ตรงกลางก็นี้หมูให้มาที่ไก่ไก่ใต้ตอบไปดิแบ็ค แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะฮะ